ดูดนมในบาดนี่ อ่ะ สิไปเล่นน้ำบ่บาดนี่ ป่วนคัก ไป ดูดบ่ เอา ใส่ไหม ดูด ไป เฮ็ดหยัง ยาเข้าไปเด้ ว้า เล่นน้ำแล้วบาดนี้ ดูดนม ดูดนม แดดเว้ย
มาพี่ มาทางพี่
ไปย่าง เอาไปให้เบิด เอาให้เบิด ไป ไป ดูดแสบดิ กินน้ำแน่ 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 เร็ว
มันก็เอานมของเพิ่นที่ล่ะ
กินน้ำแน่เร็ว
เอาเพิ่นให้รักกินแน่ลูก